วันนี้นะ อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคนคือแบบวันนี้ผมก็คือแบบน้าผมนะ ได้ปลาตัวหนึ่งนะทุกคน ซึ่งฤดูนี้คือฤดูล่าปลาตัวใหญ่แล้วนะทุกคน คือแบบผมยังไม่ได้ไปล่าเลยนะ แล้วก็กระท่อมที่ผมสร้างไว้ตอนนี้มันก็ใกล้จะจมแล้วนะทุกคน คือแบบนี่นะ
เอาเขี้ยวให้เขาดูเขี้ยวหน่อยให้เขาดูฟันหน่อยฉลามน้ำจืด
ฉลามน้ำจืดนะครับ ฟาร์มมันนี่คมมากเลยนะทุกคน กาดทีนึงนี่เลือดไหลเลยนะทุกคน ว่าแต่เชื่อหรอ
ครับ
อันนี้นะทุกคนคือแบบ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ฤดูนี้คือฤดูล่าปลาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ คิดว่าเราก็จะน่าจะไปล่ากันนะทุกคน ตอนนี้เราก็ ยังเตรียมอุปกรณ์ยังไม่ครบนะ ตอนนี้เราต้องหาเหยื่อด้วยนะทุกคน เพราะว่าเหยื่อตอนนี้หายากมาก แต่ตัวนี้ ผมว่าน่าจะ40เปิดโลเลยพี่ น่าจะ40-50นะ คุณยายบอกนะทุกคนโอ้นี่นะ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน น่าจะ <coughs> เป็นตัวแรกของหน้าฝนหน้านี้นะทุกคนที่ได้ปลาตัวนี้นะ นี่
车站的马力。
อุ้ย ใช่ป่ะ
คือให้มันยังเก็บไว้ละ เนาะ บัวมีมาคุ้งก็มี เนาะ คุ้งก็
ไม่คิดดูหรอก
ไม่คิดดู
ดู
40 โล
40
แค่บ้านนี้เขาก็ตักสิ บุเรีย
บ่ย
มาจอที่
มา
มาจอที่
ใช่วะ
มุกบ่เสีย น่ะมุกบ่ได้เว้ย
ตัวนี้ถือว่าเล็กอยู่ใช่ไหมครับ เล็กอยู่ใช่ไหม
ไซส์ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะพี่
พูดได้พูดดิอธิบายหน่อยดิตัวนี้
อ่ะทุกคนไซส์เมื่อกี้นะผมว่าเป็นไซส์ที่ยังใหญ่ไม่สุดนะทุกคนคือแบบมีตัวใหญ่กว่านี้นะ คือแบบเดี๋ยวเราก็ยัง อยากไปล่าเหมือนกันนะทุกคนคือแบบเราต้องไปแล้วมั้งเดี๋ยวต้องชวนพี่เดโพไปแม่สอดแล้วไปซื้อตะขอนะทุกคนอ่ะนั่นแหละทุกคนคือแบบเขาก็เอากลับขึ้นรถแล้วนะเขาน่าจะ ไปขายแล้วนะทุกคนอ่ะนั่นแหละทุกคนคือแบบ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากแล้วนะ อ่ะนั่นแหละถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะ
นั่นแหละ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็นั่นแหละอีกแล้วนะทุกคนพี่เดโฟพูดอีกแล้วตากนั่นแหละนะ เพื่ออะไร
เหรอ
อ่ะนั่นแหละ อ่ะทุกคน ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดดีๆกริ๊งกริ๊ง นั่นแหละเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ